บ่าวบัวคือเก่า หลังจากที่ห่างหาย หลังจากที่ห่างหายกันมา โดนเติบนะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็จะมาคุย เรื่องบรรยากาศเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ ที่ลาวก็คือตอนนี้ก็คือหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็หนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ เดี๋ยวก็บ่าวบัวก็จะ <coughs> อนามัยอุปกรณ์อุปกรณ์เนาะ หลังจากที่ตัดผมเสร็จเรียบร้อยเนาะ อากาศหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวแล้ว เออ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแลงเนาะ ก็คิดว่ามันน่าจะ มีคนว่างนะครับผม หนาวพี่น้องหนาวแล้วเนาะ ก็ฮอดห้าโมงแล้วก็สิได้ปิดร้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ห้าโมงแล้วบ่ไหวเนาะถ้าลูกค้าบ่ไหวก็ ปิดร้านเนาะ เพราะว่ามันดึกมันก็หนาวแฮ่งหนาว เวกเตอร์สปอร์ต บัดเดียวนี่ก็เรียบร้อย เรียบร้อยเลยจะบอกให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ โห ของแท้ รุ่นอะไรเนี่ย สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีหนึ่งท่านนะครับ ก็จะอนามัยอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับผม ก็เพิ่งตัดเสร็จนะฮะ ตัดผมเสร็จก็ตอนนี้เวลาห้าโมงแลงเนาะที่สปปลาวก็ อากาศหนาวแล้วพี่น้องนะ สวัสดีสามสามท่านนะครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะฮะ กรรไกรสับ เออ สวัสดีครับอ๋อ มีคนคอมเมนต์อยู่บ่คือบ่เห็นนะ อยู่ไสเขาเบิ่ง เฮ้ย บ่เห็นนะคอมเมนต์เนาะ ลืมมันกดเลยนะอยู่ไส แต่ บ่เห็นนะ เนาะ บันทึกไฮไลท์ คือบ่ได้บันทึก สวัสดีนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีหกท่านนะครับผม <laughs> โอ้คักอะไร สวัสดี เอ้ย มันเบิ่งบ่ได้พี่น้อง เบิ่งอยู่ไสล่ะบัดนี้ เขาเบิ่งอยู่ไสข้อยลืมบ่อนเบิ่งแล้วนะ เริ่มโผล่แล้วนะ สวัสดีเจ็ดท่านนะครับ คือบ่เห็นคอมเมนต์พี่น้อง มีคนคอมเมนต์อยู่บ่ บ่เห็นเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับที่มาชมสั่งบัวนะครับ อากาศก็จะหนาวนะฮะ โอ้ย โอ้ เมียนอุปกรณ์อุปกรณ์กันครับพี่น้องเอ้ย เอออุปกรณ์ตัวนี้กับมันบ่คือกันเนาะ เออบ่คือกันเนาะ เออ บ่คือกันเด้อ ตัวนี้คือจะ เบาๆกว่า มันก็คือกันเนาะเออ ก็ได้ยาวกว่า ที่ยาวกว่า อ้าว พี่เจอท่านปิดอยู่นี่วะ เออเอามันให้หน้าขาวอ่ะ ไม่ให้หน้าเฮาละมุนเนาะพี่น้อง โอ้ของแท้ของแท้ ของแตงแล้วนี่ สวัสดีครับ คอมเมนต์บ่เห็นเนาะคอมเมนต์อยู่ไสล่ะบัดนี้ เออบ่เห็นนะปกติมันก็ขึ้นได้เลื่อน สบายดี โอ้โหโอ้มีตัวนี้ก็มีเนาะฮ่าฮ่าฮ่า ของแท้ เริ่มสวงทำแล้วตอบ เนาะ เออ อ้าวสบายดีสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเพิ่นถามนะ สบายดีสบายดีเด้อ ทักทายสบายดีกันครับพี่น้อง เออเป็นแท้เขายังหลายด้วยนะ แม่นบ่เออยังหลายอยู่ตัวนี้จำหนึ่ง ยังไลน์กลับอยู่เนาะ ตัวนี้จักใช้ได้จักบ่เนาะ น่าจะใช้บ่ได้ข้อยว่าข้อยก็เก็บใส่ซื่อ น่าจะใช้บ่ได้บ่ได้ลองเบิ่ง เด้ สวัสดีครับ ทักทายสบายดีเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ พี่เด็กเดียวมาฮิโร่นะครับผมสบายดีสบายดีเด้อสบายดี ขอบใจหลายๆที่มาคอมเมนต์เด้อ ทักทายเนาะ สบายดี คอยลูกค้าบ่น้อง บ่จ้า <laughs> ครับผม ก็ก็เพิ่งเต็ดเฮ้ย เพิ่งตัดเสร็จนะครับ <coughs> กดไลค์ให้ด้วยครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ก็รอลูกค้าอยู่ครับผมแต่ว่าจะปิดร้านแล้วห้าโมงเนาะอากาศหนาวเนาะ อากาศหนาวแล้วครับผมหนาวแล้วอยู่สปปลาวเนาะอากาศหนาวแล้วขอบคุณมากๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อเนาะ เป็นไงบ้างครับพี่ยอสบายดีหรือเปล่าครับ ก็ช่วงนี้บ่าวบัวก็บ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้เข้า YouTube เนาะแต่ว่าเข้าอยู่พี่น้องแต่ว่า บ่ค่อยได้มีเวลาเนาะ กี่โมงแล้วเนาะ ตอนนี้ที่ลาวก็จะหกโมงแล้วเนาะ จะหกโมงแลงแล้ว สบายดีค่ะอ๋อที่นั่นน่าจะ <laughs> น่าจะ กี่โมงแล้วครับพี่ยอ ที่นั้นน่าจะหกโมงหรือเปล่า ห้าโมงเช้าหรือว่าหกโมงวะ อากาศหนาวเด้อเนาะอยู่ลาวอากาศหนาว บ่คืออยู่ไทยเนาะอากาศ แบบว่าอยู่บ้านเราหนาวแต่ว่าอยู่พุ่นหั้นหนาวแต่ว่าธรรมดาเนาะ <coughs> แต่ว่าอยู่นี่หั้นหนาว สิบสองโมงกว่า สิบสองโมงกลางคืน โอ้โห น่าจะแม่นนะสิบสองโมงกลางคืนหรือกลางวัน เออกลางคืนเนาะ อ๋อห้าโมงยี่สิบสามเนาะตอนนี้ก็ แม่นเนาะห้าโมงยี่สิบสาม เที่ยงกว่าค่ะอ๋อเที่ยง <laughs> อะไรคิดว่ากลางคืนเนาะบ่แม่นเนาะทางพุ่นเที่ยงเนาะ ทางนี้ผัดมืดอีกทางลาวเรา ห้าโมงห้าโมงแลงเนาะตอนนี้ สิเข้าหกโมงห้าโมงเนาะ ขอบคุณพี่ยอเด้อขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณ มื้อนี้ก็ได้ตัดอยู่ตัดผมก็ได้ประมาณอยู่สิบ สิบหัวสิบกว่าหัวนี่แหละ <coughs> มื้อนี้ แต่ว่ามันก็ทั้งผสมกันเนาะผู้ใหญ่ผู้น้อยแหละเนาะ <laughs> ตามเบิ่งนะนี่ตามเบิ่งมิตรแท้เนาะ ปกติก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดเนาะแต่ว่าก็คิดฮอดคิดถึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็หลังจากที่หลายหัว <laughs> หลายหัวอยู่ครับแต่ว่าอยู่บ้านเรามันก็บ่ราคามันก็บ่แพงปานใดเนาะหัวหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณสามสิบบาทแต่ว่าอันนี้ผู้ใหญ่ได้สามสิบบาทเนาะสามสิบบาทไทยเนาะผู้ใหญ่แต่ว่าเด็กน้อยมันก็อยู่ขึ้นประมาณยี่สิบบาทเด็กน้อยแต่ว่ามันก็อยู่บ้านเรามันก็ส่ำนี้แหละสามสิบบาทเนาะก็โอเคอยู่ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจที่มากดไลก์กดให้เนาะทางพู้นบ่หนาวเนาะที่เราบ่ได้เช่าเนาะจ้าแม่นเราบ่ได้เช่าเนาะ <coughs> เราบ่ได้เช่าเนาะมันก็มีอยู่ที่บ่อนเขาเช่านะมันมันมีตลาดเนาะ Snake where are you from? <laughs> ไปไสฮะที่เราบ่ได้เช่าแม่นเพราะว่าที่เราเนาะเราบ่ได้เช่าเนาะแต่ว่าเราก็มันอยู่ใกล้กับตลาดเนาะมันมีตลาดในเมืองเนาะพี่น้องเราบ่ได้อยู่แบบไปเช่าหั้นนะเราบ่เช่าก็ได้เนาะคันเราตัดดีเราก็มีลูกค้าหลายเอาแบบธรรมดาเนาะเราบ่ได้เช่าคันเราเช่านี่เราก็ราคาถูกเอ๊ยราคาแพงคือกันเช่าก็อู้ปีหนึ่งก็เช่าปีเขาเอาปีหนึ่งก็สามหมื่นเนาะถ้าเช่าบ้านบ่าวบัวแม่นครับผมใกล้ตลาดนิดนึงเนี่ยตรงนี้แหละไปออกทางนี้แม่นตลาดเนาะ แม่นครับ บ่ได้ บ่ได้ไกลปานใดครับ มันติดกันนะครับผม บ่ นี่ประมาณบ่ฮอด ประมาณสิบเมตร ยี่สิบเมตรนี่ก็ฮอดตลาดแล้ว ไกลนิดเดียวย่างแป๊บเดียวก็ฮอดตลาดแล้ว <laughs> บ่ได้ ติดแบบว่าติดกับตลาดหน่อยหนึ่งนะ บ่ได้ไกล บ่ได้ไกลปานใด <laughs> แท้จริงเราก็ไปเบิ่งแล้วบ่อน บ่อนเช่า แต่ว่าเราก็บ่สามารถได้เช่าได้เนาะ มันก็ค่อนข้างจะแพง สามหมื่น สี่หมื่นเนาะ ประมาณนั้น มันก็แพงอยู่ เราก็เลยหยุดเช่า เราก็เลยเปิดในที่เอง สถานที่เองก็จั่งสบายเนาะ เราก็ลงได้หลายแพลตฟอร์มเนาะ ลงก็เวลาเราตัดผมนั่นนี่เราก็ลงได้หลายช่องทาง YouTube แล้วก็มีหลายแพลตฟอร์มเนาะ ลง <coughs> ขอบคุณพี่ยอนะครับ ขอบคุณอ้ายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆ ทางนั้นบ่หนาวบ่เนาะ บ่าวบัวก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะ ตั้งแต่เข้าวงการอาชีพตัดผมก็คือแบบบ่ค่อยได้อัดคลิป แต่ว่าก็อัดคือกัน เฮ็ดคือกันคอนทอกคอนเทนต์ แต่ว่ามันก็บ่ได้แบบว่าบ่ได้ออกสถานที่ข้างนอกเนาะ อยู่แต่สถานที่เดิมๆก็ ก็เฮ็ดไปจั่งซั้นแหละเนาะ เราก็บ่ได้หวังหยังหลายแล้วบัดนี้ สมัยแต่ก่อนเราก็ยังหวังแบบรู้นั่นนี่เนาะ แต่ว่าฟินแลนด์หิมะลงจะ โอ้ หน้าหนาวเลยนะ สวัสดีครับ พี่พ่อใหญ่นะครับ จากฝรั่งเศสนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ อากาศหนาวเลยเด้อ อยู่สปป.ลาวครับ <laughs> เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่บ่าวบัวก็ป๊า คิดเบิ่งเราเปิดร้าน เปิดร้าน เปิดร้านเจ็ดโมง แต่ว่าลูกค้ามาแต่หกโมงก่อน เรา เราก็บ่ปฏิเสธลูกค้านั่นนี่เนาะ เราก็เลย บ่ได้อาบน้ำเลยเมื่อวานนี้ มาแต่เช้าจนค่ำพู้น ลูกค้าติดๆ เพิ่นมา แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่หลายมื้อนี้ ส่ำนั้นก็โอเคอยู่ พอได้นิดหน่อยเนาะ บ่หวังหยังหลาย ยามหลายยามบ่หลายหั้นแหละพี่น้อง สบายดีครับ สบายดีเด้อพี่พ่อใหญ่ครับผม จากฝรั่งเศสนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สบายดีบ่น้อเนาะ ขอบใจหลายๆ ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ที่มาคอมเมนต์เนาะ สู้ๆเพื่อความอยู่รอดจ้า ครับผมขอบคุณครับพี่ย่อนะครับผม ก็นั่นแหละครับผมคิดบ่าวบัวก็คิดไปอย่างนั้นแหละครับ ผมเข้าวงการนี้ก็ต้องอยู่ในวงการนี้ให้ได้เนาะ ขอบคุณหลายๆครับ เพื่ออยู่รอดเนาะ <laughs> ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ย ทีแรกก็หวังจากพี่อยู่แต่ว่าคิดไปคิดมาก็ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เราบ่ต้องหวังหลายเนาะ เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลานว่าซั้นซะเนาะ <laughs> เพราะว่าเราเป็นคนบ่ได้ดังอิหยังหลายเนาะ เราเฮ็ดพอได้ลิ้นซื่อๆ ความม่วนความม่วนความซื่นเนาะ แต่ว่าเราก็ แต่ว่าเราก็คนหนึ่งเดะ เฮ็ดพี่อยู่นี่ก็ประสบความสำเร็จคนหนึ่งอยู่ สำหรับประสบความสำเร็จนั่นแหละ เพราะว่าเราก็ได้เนาะ ทุกอย่างก็คือเรียบร้อยแล้วเนาะ ช่องของเราก็ ก็ประสบความสำเร็จนิดนึง เฮ้ย
ไม่ได้มาเดินลาตรังตานเตียวนะดอกจีน
พี่เจ
มันดึงหมวกอันไม่อยากใส่หมวกมันหายก็ดออะไรอยู่
นี่สบายดีวะสบายดีปะลุงนี่วะ
สบายดีทุกคนสังเกตแห่งตลังแห่งดุแสง
สบายดีลูกสบายดีปะลุงมึง
สวัสดีครับ
ผมมีลูกแล้วครับ
เฮีย
ช่องใหญ่ๆก็ยังปิดจ้าครับผมใช่ครับนี่นี่ครับทำก็เพื่อลูกนะครับผมลูกชายนะครับ <laughs> ผมมีลูกชายแล้วครับผม สบายดีไหมสบายดีปะลุงไหมสบายดีลูกไหมสวัสดีครับดื้อนะครับผมดื้อมากๆเลยคนนี้ดื้อมาก
สวัสดีตะบู
ไปดิ เอาขอแป๊บนึงให้มันครบสามนาทีก่อน
โดยซิวซิวันประโยชน์เทียนนั้นงามเร่ง
สองใหญ่ๆกับปิด
นี่บุญเนี่ยอยากทูจนเป็นตาสกปรกกินไหม
ใหญ่แล้วครับตาแพงครับขอบคุณครับ
แต่แต่แต่นะว่าแต่แต่
ขอบคุณไหมขอบคุณ
ขอบคุณครับนี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากลูก โอ้โห ว้า เฮ้ยอะไรเนี่ย นะนะครับผม ขอบคุณพี่ยอนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมบ่าวบัวกับสีได้ขออำลาแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆครับที่มาชมมาเบิ่งเด้อขอบคุณพี่ยอแล้วก็พี่พ่อใหญ่ครับขอบคุณพี่ๆนะครับผม เฮ้ย
เออ
ไอ้น่ะ
เวียด
บายบายครับบายบายลูกไป บายบายผิด
ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
บายบายครับขอบคุณมากๆครับที่มาคุยพูดคุยกันนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะ
ตรา